เฮ็ดพวกเขียวออกแค่
หาแล้วยังวะ
ยังไม่ก่อนด้วย
เห็นแต่ก็เอาซะ
เอาไปเบิ้ง
อืมพี่น้องมือนี้ลุยเกลือหน่อไม้ได้มือนี้พากันลุยเกาะหน่อไม้
ลุยน้ำบ่
ลุยน้ำพร้อม
เห็นอยู่ดวงกัน เสียงต่อมาเดี๋ยวคนสองสอง ไอ้หละ ไม่เลิกบอกลายโอ้โหทางไหน
อ๋อ
ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
มือนี้มือนี้พาอันน้องจี้พาอันบูป่าเลยมือนี้อืมหน่อไม้หนนา คือโพแทะ
น้อง
อ้า
น่ะเด้ เด้เด็กน้อยเออเดี๋ยวนะดวง
โห
ถามเด็กน้อยนะดวง
เออผู้แม่ห้ามผู้
ออกแล้วลูกนะออก โอ้น้ำไม้ทางในเนาะ โอ้มีแต่น้ำไม้ อ่ะ มีแต่น้ำไม้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เบิ่ง ฮะ
น้องเอ้ยไปตัดเอาแต่ป่ายมันมือนี้ผู้อันนี้ก็ได้แต่ป่ายมันมือนี้นี่นะ มือนี้พี่น้อง มือนี้ผู้ มือนี้ผู้ อ้าย หาเอาหน่อนางขาวมาต้ม อืมหน่อไม้ไผ่ป่าคือเป็นแบบนี้เนาะ
เอาไปป้า
เออ
บ่แม่นอีหยัง
โมแม่นไม่ไปปะ
เฮ็ดที่เหลือ ที่บอกกันเด้อ
ผู้ทางผู้ถีบเอาผู้
เอาบ่พี่เสียมนะก็อยากได้เด้อเด้อ
อื
พี่น้อง
มมึงแน่ผู้
ถ้าแม่น้องแทนมาหน่อไม้
พามาเอาหน่อไม้
ก็ออยู่นะ
ยืดหน่อไม้หยังอยู่ ขาวเด้ งามเด้อ โอ้ยแข็ง
ปาดโพดโพหน่อไม้
ว้าวหมดตัวเดียวเอาก็บ่เอา
เอาไปยังเหี่ยวมันน่ะ
เอาเมื่อเผาเอาเผาอู้กินแซ่บก็ได้
มาพา
โอเค
พูดพากันสิซับจุบจับจุบจับพี่น้องเอ้ย
คือว่าส่วนดีแท็กมานะ
บ่มา
บ่มาบ่
อืม มื้อนี้พี่น้องหน่อไม้นะโพดโพ เสียมพายุน้ำซุเพิ่นผู้ ผู้ผู้ปาดเอากระปาดเอาแต่ปลายมันได้ ปาดได้แต่ปลายผู้
กินอ่อนๆ
กินอ่อนๆโลดหน่อไม้บ่อืดเพิ่นว่า เสียเอามาเป็นกระสอบก็ได้
ได้อยู่แล้ว
อื
แต่เชียนยังกิน
ม
ตะตูตะเตามันก็เอา
เสียงอ้ายกับน้องว่ากัน
คงไม่จะมีเนาะ
ว่าได้มาเลยก็เบิดแม่มันสุดหน่อยแล้ว
เพิ่นยันบ่ได้มาอีกบ่ หัวจักทางมาแล้วได้บัดขี่มาเองให้ขอช่วยกัน ขี่ตอดมา
อุ้ยไก่กระดกกระดอพ่อคำว่า
บ่จะยังบ่คุ้นทาง
อืมมึงเนี่ย
ห่อนนะ
โอ้ยเจ้าอย่าไปอันเนี้ยได้
แต่ชุ่มขอเองแล้วประจุมชุ่มขออยู่แล้ว
เออ
โอเคเลยนะ เป็นว่าเทียมเพิ่งเข้ากันเลย
นี่ของมันสีอ่อน โอ้อันนั้นอ่ะ ขาว
เอาเมื่อเผาเฮ้ย ตัวใดมันขึ้นเหี้ยวก็เอาเมื่อเผา ดังไพ่เผา โอ้ยพ่อน้องแทนซับพี่น้อง ลงมาด้วยดี ผูน
อันน้อยๆพากันเอาตาตุตาติ
โอ้
บ่อันแนวนี่บ่บ่เอา อุ้ย
เอาเมื่อเอาเมื่อแล้วก็เมื่อให้ เมื่อแบ่ง เมื่อแบ่งให้น้องดีแท็กแนม
เขามาหาอยู่บ่เขาไปหาที่เจ้าอยู่หรือที่เจ้าไปหาเขา
มีแต่สุข่อยแหละไปหานะ
เป็นอะไรกลัวไม่จะไปหาเขา
จะแม่นหน่อไม้เป็นตาสะอ่อนได้หน่อไม้ อยู่บ้านเฮาเด้ หาเกาะสองเกาะหนึ่งพี่น้อง พากันมาพี่น้อง ล้ำมาพอเจอเห็นอันจะโกกอีหยังพี่น้อง
ไข่
ได้แบกเอาเลยพี่น้องหน่อไม้ไปไปลูกไปไป เมื่อไรพี่น้องเฮ็ดปัวกับไปตาซื้อออกเลย
เออแท้
เออ ทางพุ่นน่ะสิเทหน่อไม้ถิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
บ่ทันเห็นครับ
บ่ท่านได้เห็นซ้ำเลย บ่เฒ่ามันบ่แม่นมักหิมันบ่แม่นดิน มันเป็นอันนั้นเด้มันเป็นมักหิน
หน่อขาวๆมันจะเอาไปต้มแท้ๆต้นโมใหญ่นะ แต่งามไปตาต้ม
หาไส โอ้ยมันบ่ใหญ่เฮ้ย
เครื่องมันได้ไปเอาไปเบิ่งกอในนะก็ได้มือเลย เอาลายอยู่ได้เด้อเด้อเด้อ แล้วมันมีแต่ข้างลุ่มเหมือนกันมาบ่ทันออกเอา
อืม
เอารถนี่นะนี่ เอารถ ไปขอได้ก็ได้ขอบคุณ เขาเที่ยเลยค่ะ
เมืองในพี่น้องหน่อไม้กะบ่ได้อึดแต่อยากโพดโพปัจจุบันเฮานะ อืม แม่น้ำนี่น้ำหยังเนาะน้ำคลองบ่
อ๋อเป็นข้อที่กัน
พุ่นพากันเอิ้นร้านเข้ามาเลย มีเอาบ่เสียมนะ
เอาไหม
ทางพุ่นนะบูอยู่บูอื้อผู้ หาหน่อไม้นี่ใส่หมวกคอยย่อมโดยไหมฮัม
นี่นะกออยู่นี่
อะไรยังวะย่อมโลด
บ่อยากใส่แบบที่รถนะฮ้อน
ฮอดนั่นแหละ
แสบนะ
โอ้ยพี่น้องเทอยู่เฮ้ยตัวนั้นนะเฮ้ย เทมึงดูเฮ้ย
เฮ้ย
คือโพแทะ
ก็ลายอ่ะ
ลายอยู่อะซะ
ยังจะหายยังจะหายเจ็บเข่าอีกรอบอยู่
ว้าว
สอม
สอบให้มันเบิดนะ
เขาก็สอบอยู่แล้วตัวน่ะ พูดได้เนาะ
ป้า พี่น้องหน่อไม้ หาบ่ฮอดอัน
เขาผมนะเฮ้ยมันแดด
บ่ทันได้สูดซ้ำ
ครึ่งชั่วโมง
หาสองเทื่อในเดียวสองบ่อนขอสองหมอ
อื
พอครึ่งชั่วโมง
ม
ลายยัง
พอบ่ได้ในฮอดพอครึ่งชั่วโมง
สองก่อ
สองกอ
โพดโพ
ลงน้ำเลย
สองกอแรกมันได้หลายเนาะ
แมน
ยังอยู่ได้บ่ได้เอา
ยังหั่นแหละ
ยังหลาย
เจ้าอย่าปาดเอาไรไหมฮะมึงเนี่ยนะอ่อนๆนะจะได้เด้ อื
เมื่อพยังอยากปาดอีกเพราะเพื่อมันแก่ไม่ใช่เฉยสอบมันยังมันคืองามอยู่
ม
ไม่ก็ได้ โอ้อ่อนอยู่เด้อ อุ้ยมีแต่น้ำไม้
อันนี้มีแต่หน่อไม้ อย่านางปะคือบ่เห็นจ้ะ
เออเมื่อจังเวลานะขางคลองบื้อดอก
ข้างป้าอ้อยสิ
ในขางเงื่อนคอยน่ะกับบื้อดนะ
เป็นกระสอบพี่น้องเอ้ยโพดโพพักกระจ้างเศร้าเมื่อย วัด
ก่อนเนี่ย
หาบ่หาบ่ฮอดอัน หาเกาะซะ โพดโพ
ไปนุ่งเลย
บ่ได้ซุปเปอร์ซองผู้เมียน่ะบ่ได้เอาพี่น้องเอาซองสามอัน
เอา
ที่เหลือน่ะให้เฮาบ่ได้ให้เฮาแบก
ทำมาข้อน่ะลายเป็นชิป
อืม
หางแงนเบิ่งสองต้นน่ะ
ทำที่ระวังขาเหรอ
นักดกอยู่ได้น่ะ
น้ำ
สองต้นน่ะก็ได้
ใช่ไหม จบจบจ้ะ ใช่
ถิ่มมายังหาคน
จะทำยังไงดู ทำอีกข้างนึง
เสื่องไว้เป็นยัง
นี่นี่นี่เสื้อน้อย
วัดอันนี้เจ้าเคยขึ้นอยู่บ่
ฮะ
เคยขึ้นอยู่
บ่ขึ้นฮอดไปฮอดบ่ไปฮอดวัด
ขอทอดแต่นี้ขอก่อน
บ่ไปอ้อมนี่คืออ้อมเขตเขา
เอา กระดาษมัน
อื
เมื่อต้ม
ม
บ่ได้ขึ้นไปวัดจักเทื่อ
พระแต่มาบ่เคยเขาวัดเขาก็บ่เคยทำบุญ แต่หัว มาอยู่ไทยบ่เคยทำบุญจักเทื่อ
อ้อมไปซื่อ ก็ ลงทางเขาให้มา
ว่าวัดนี่พอแห้งแล้วแล้ว ฮ้อน
ป้า
ว่าวัดนี่
ใส่ทางหน้าได้เฮ้ย
โอ้พี่ข่อยไปเบิด
เออใส่ถุง เข้านะ
ทั่วไป
หมวกบักฮัมได้ค่ะเออ
อยู่บ้านก็แม่นสนใจก็วัดไปแต่ที่
อีหยังบัดอ้ายน่ะบัดอ้ายน่ะบ่มียุงกัด ยุงนี่คือสิมักเจ้าแห้งเนาะยุงนี่เนาะ
มา สุดใจกับยุง
โอ้ซับมือกันซะลูก ซับมือน้องซะ
ต่อไปเมื่อนะ
อันอันนี้ทางไปใช้ซะ
ทางขึ้นไปไล่ไปเข้าขึ้นเข้าไม่จักเลย
ป้าป้าเฮ้ยป้า
มามา
อือหือหามหามหลีกพ่อมึงให้พ่อเอาน้ำไม้ขึ้น โอ้ยโผดโพ
ลงก่อนไปก่อนลงก่อน
เอาคักขนาดเลยหน่อไม้นี่ ซ้ำสิกินบ่ต้องซื้อวันนี้ไปซื้อเขานะนะหกสิบบาทเจ็ดสิบบาท โลนะเออตะกี้นะตอนมันช่วงใหม่ๆอ่ะเด้ ปุ้ยซื้อกิน เอา ไปพี่น้อง